อัปเดตนะครับเรื่องราวของ Facundo Pellistri ล่าสุดนะครับ หลังจากการประชุมเมื่อวันอังคารนะครับ Sir Jim Ratcliffe นะครับก็ได้เปิดโอกาสนะครับให้นักเตะนะครับในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้ปล่อยยืมตัวไปเพื่อพัฒนาฝีเท้านะครับ วันนี้นะครับ ตัวของ Facundo Pellistri นะครับกลายเป็นแคนดิเดตคนสำคัญนะครับที่ Sir Jim Ratcliffe นะครับอาจจะดึง Facundo Pellistri นะครับยืมตัวไปอยู่กับ สโมสรนีสนั่นเองนะครับ Facundo Pellistri นะครับได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมากนะครับก่อนที่เขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะครับเขาก็บอกกันว่านะฟาคุนโดนะครับมีอนาคตในยุคของอเล็กเทนแฮกแต่พอไปมาจริงๆนะครับก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรมากมายนักเท่าไหร่นะครับท่านสามารถคลิกฟังข่าวเต็มนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับคลิกเลยขอบคุณครับ